สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมยังครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่สนามประลองฝีมือนะฮะเกม G-Folk Woodball หนองเลงทรายอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ผมก็ได้ไปทำกิจกรรม G-Folk Football นะฮะที่สนามฟุตบอลหญ้าเทียมเทศบาลตำบลแม่ใจนะฮะก็ใครอยากรู้ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างก็ย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้ วันนี้ครับเป็นตาราง กิจกรรม G-Folk Woodball วันศุกร์นะฮะผมจะมา แนะนำเทคนิคการเล่น G-Folk Woodball ให้กับสมาชิกทั้ง 3 คนวันนี้นะฮะมีมา 3 คน น้องมังกรนะครับนี่คนที่ 2 น้องก๋วยเตี๋ยวนะแล้วก็คุณพ่อของทั้งสองคนนะคุณพ่อชื่ออะไรนะครับ
ชื่อรุดครับ
คุณพ่อรุดเนี่ยผมจำชื่อพ่อไม่ได้สักทีนะถามมาหลายรอบแล้วคุณพ่อรุดนะฮะ มีโทรศัพท์แป๊บนึง
มาแรงโดนตัดแล้ว
เล่นโบลิ่งดีกว่า
ครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำการเรียนการสอนกันก่อน หลังจากที่พวกเราได้ฝึกการยิงกันมาหลายวันละ แล้ววันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิค การวางลูกยังไงให้เรายิงประตูง่ายที่สุดมีเทคนิคยังไงนะฮะในการวางในตำแหน่งที่เราสามารถยิงได้ง่ายที่สุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ
มาก่อน
มาดูนะ
มาแล้ว
ในการเล่น G-Folk Woodball เนี่ยมันจะมีการเล่น อยู่3ช็อตนะครับมีการเสิร์ฟ วางแล้วก็ยิงเพราะว่าเราต้องยิงให้เข้าภายในไม่เกิน3ครั้ง ครั้งที่แล้วเราได้ฝึกการยิงในระยะต่างๆไปแล้วนะฮะ นี่คือ
มาหนังมา
ระยะ
เดินก็บอกมาหนังเฝ้า
วิ่งแล้วค่ะว่าเข้า
ที่เราคิดว่ายิงง่ายที่สุดนะสมมตินะครับ4ลูก มาดูก่อนว่า ระยะประมาณนี้ เรายิงได้ นะครับ อันนี้คือช็อตยิง เวลาเรายิง นะครับ สามารถยิงเข้า สังเกตว่าเรายิงเข้าได้ไหมนะฮะ
เอาจริงให้ไหมแล้วเข้ามาเข้าลูกเลย
นี่คือ บริเวณนี้เราสามารถยิงเข้าง่ายแต่ถ้าสมมุติว่า มันไปวางในจุดที่ มุมมันอับยกตัวอย่างเช่นแบบนี้ แบบนี้ หรือแบบนี้
คุณไปวิ่งกับคุณเล่าคุณไง
ลักษณะของการยิงเราจะยิงยากขึ้นใช่ไหมครับเพราะมันไม่ตรงกรอบ เพราะฉะนั้นเวลายิงโอกาสพลาดมันก็จะมีสูง นะครับ ไม่เข้านะครับ มุมนี้ นี่มันเข้าอยู่ อันนี้ถ้ามันไกลขึ้น ไม่เข้าเห็นไหมครับ การที่เราตีครั้งที่ 2สมมุติว่าเป็นการวางเพื่อจะให้เรายิง เราควรจะวางลูกให้อยู่บริเวณที่เรายิงง่ายมากที่สุด บังคับลูกอย่าให้มันอยู่นอกบริเวณหรือออกข้าง และเราก็จะสามารถจบสกอร์ได้ เพราะฉะนั้นนะครับ เทคนิคในการเล่นสมมุติว่าเราเสิร์ฟมาจากนู่น ลูกมาตกตรงนี้ ครั้งที่ 1ต่อไปเราตีครั้งที่ 2เราก็ต้องพยายามวางลูกไปบริเวณที่เราสามารถยิงได้ง่ายๆ เห็นไหมฮะ พอไปในบริเวณที่เราสามารถยิงง่าย สมมุติครั้งที่ 3เราก็จะสามารถจบสกอร์ได้ เพราะฉะนั้นการวางสำคัญครับต้องวางบริเวณที่เราสามารถยิงได้ง่ายด้วย ทั้งน้ำหนักและก็ทิศทาง ยกตัวอย่างเช่น ถ้า เราตีแรงเกินไป วาง ปรากฏว่ามันเลยไปซะละ เราไม่มีโอกาสยิงละ หรือ เราตีเบาเกินไป ระยะที่เราจะยิงครั้งสุดท้ายมันก็ไกล นะพอเรายิงปุ๊บ โอกาสพลาดมันก็มีสูง เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น ครั้งที่2ช็อตที่2คือ เราต้องวางแผนว่าบริเวณที่เราจะต้องวาง ต้องอยู่บริเวณนี้ที่สามารถยิง หน้าประตูเกตได้ง่ายที่สุด นั่นก็คือ ออกแรงแบบนี้ กะประมาณ ตีเพิ่มน้ำหนักนิดนึง เห็นไหมครับ พอมาวางแบบนี้เราก็ยิงได้ง่ายทำให้เราสามารถเก็บสกอร์ได้ ง่ายขึ้น ทุกคนลองดูครับ ให้
เอาเลย
เอาลูกมาวางในจุดที่ตัวเองคิดว่ายิงง่ายที่สุด
ก่อน
ลองเอามาวางจุดที่คิดว่าตัวเองยิงแล้วมันเข้าแน่นอน 100%
ตีกันดิ
ตรงนี้ครับ
ตีนี่กันสิ
อันนี้ยังไม่ต้องครับให้คิดก่อนว่าเราจะเอาลูกวางไว้ตรงไหนแล้วเราจะยิงง่าย
เอาเลยไหม
วางไว้หน้าประตูเลยครับ
ลองดู คิดว่า
เอาไว้หน้าประตูเลยครับ
ครูให้อิสระเลย
เอาเลยครับ
ตัวเนี้ย
ชัวร์เลย
ก๋วยเตี๋ยวว่าตรงนี้นะลองยิงก่อนเข้าไหม
อ่ะชัวร์เลยลูกชัวร์เลย
เอาตัวข้างหน้า
ชัวร์ชัวร์
ยังไม่เข้าขนาดเอามือวางแล้วนะ
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มังกรนะ
ปล่อยโยน
คิดว่าตรงนี้
ตรงนี้นะ
ไม่เข้า
อ้าวตรงนี้ก็ยังไม่เข้า
อ่ะตาพ่อนะตรงนี้นะ
คุณพ่อรุดลองดู
เก็บไปเก็บไปเก็บได้ละ
อุ้ยว้า
เด้ ย
ว้าวเลย
ไกลไป
คุณพ่อรุดต้องเอามาวางก่อนคิดว่าตรงจุดไหนที่เรา ยิงง่ายที่สุด
หน้าประตูยังไม่เข้าเลยเนาะลูกเนาะ เอาใหม่เนาะลูกเนาะ
อันนี้ก่อน
ก๋วยเตี๋ยวอีกทีนึง
มาอยู่นี่ก็ได้
คุณพ่อรุด เพราะฉะนั้นบริเวณนี้ใช่ไหมที่ทุกคนคิดว่ามันน่าจะง่ายที่สุดแล้วใช่ไหม
ครับ
โอเค ลอง ตีมาวางให้อยู่บริเวณนี้ครับ ผมตีกรอบให้ภายในลูกวุดบอล4ลูกนี้ถ้าอยู่บริเวณนี้ถือว่าผ่าน
ไปก่อนดีไหม
มาเลย ให้อยู่บริเวณนี้นะห้าม นี่เป็นกรอบสี่เหลี่ยม แรงไป นี่คือการวางนะไม่ใช่การยิงเพราะฉะนั้นตียังไงให้ลูกอยู่บริเวณนี้ให้ได้กะน้ำหนัก
เฮ้ย
อย่างนี้ผ่านเห็นไหมอยู่ในกรอบมายิงครับ
ไปยิงเลยนะ
ต้องยิงครับ
โอ้
ไม่เข้าครับ เราต้องไปฝึกการยิงอีกนะอันนี้เราฝึกการวางก่อน
รอไป
ยังไม่อยู่ในกรอบแต่ลองยิงดูครับ ไม่อยู่ในกรอบถือว่าการวางไม่ผ่านนะครับเพราะว่าไม่อยู่ในกรอบ
โอ
แต่ยิงเข้าก็ถือว่าใช้ฝีมือในการยิง
้
นี่คือการแก้ไขต่อไปครับมังกร เริ่มใหม่นะครับคุณพ่อไปเริ่มใหม่นะครับ
ตกหลุม
ไม่อยู่ในกรอบแสดงว่าวางไม่ผ่านลองยิงดู มันก็จะทำให้เรายิงยากขึ้น เป้าหมายคือในกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ โอเคอยู่ในเป้าหมาย
ลองยิงกันนะ
ยิงครับ เยี่ยมเห็นไหม มาต้องอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยม แรงไป
โอ้จ่อเลย
อันนี้ถือว่าโชคดีที่มันยังพอมีมุมยิงนะลองยิงเข้าไหม
ไม่เข้านี่กลับบ้านเลยนะ
เข้าก็อายเขาดิ
โชคดีครับ ขอคนอีกสองรอบอีกสองรอบครับทำให้ดูก่อน ให้มันอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยม อยู่ในพื้นที่
แต่ไม่เข้าเหมือนเดิม
ยิง นิดเดียวการวางผ่านแต่ยิงไม่ผ่าน
เฮ้ย เห็นไหม
โอเค
ถอยถอยถอยมา อ่า
เยี่ยมครับ ถูกต้องเลย นั่นแหละ
โอ้
คุณพ่อหลบกล้องหน่อยนะครับ
ยับ
ช็อตสวยๆโอ้โหก๋วยเตี๋ยวอุตส่าห์วางได้นี่
ตรงเป๊ะ
เป๊ะ โอเคมา เข้าใจยังครับ
ได้แล้วครับ
เดี๋ยวจะให้ทั้ง3คนลองฝึกไปก่อนเดี๋ยวผมมาทดสอบ
โอเคครับ
เมื่อกี้มีโทรศัพท์มาคิดว่าน่าจะมีธุระอยู่
อ่ะ
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมให้สมาชิกซ้อมกันไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูครับว่าการทดสอบต่อไปสมาชิก จะผ่านหรือไม่นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผม
โกง